สวัสดีจ้าพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับ POP อายกินแซ่บมาจ้ามื้อนี้ POP อายสิพาพี่พาน้องมากินยำหมูยอไข่เค็มเนาะจ้าเนาะเฮ็ดเองจ้ามาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า ขออนุญาตใส่ช้อนเด้อจ้า พี่น้องไข่เค็มหน่วยใหญ่ๆมาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าแซ่บจ้ะหนึบหนับแล้วก็มันจ้ะมาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องหมูยอคำใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องใหญ่ๆ สามรสจ้ะพี่น้อง เปรี้ยวหวานเค็ม <laughs> มักไผมักมันเนาะจ้ะเนาะ รสชาติไผรสชาติมัน มักบ่คือกัน ใส่บักเขือเทศหลายๆ แซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง ไข่เค็มหน่วยโตๆ ใหญ่ๆ เลยจ้ะ เผ็ดสุดยอดจ้ะพี่น้อง เผ็ดแฮง ยำหมูยอไข่แดง น้ำปลาร้าจ้ะ แซ่บๆ พี่น้อง เฮาเฮ็ดเอง เฮามักรสใด เฮาก็ปรุงลงไปจ้ะ นี่แม่จ้ะ ไข่แดง ไข่แดงจุกๆ เลยพี่น้อง เนาะ หมูยอคำใหญ่ๆ หมูยอแซ่บๆ จ้ะ จ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ POP อายก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ POP อาย POP อายฝากช่องยูทูบ POP อายกินแซ่บนำแน่เด้อจ้า ฝากพี่ฝากน้องเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ POP อายแน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า